พูดถึงสินค้าเกษตรนะครับต้นทุนที่สำคัญของสินค้าเกษตรส่วนหนึ่งเลยนะครับมาจากเรื่องของปุ๋ยเคมีที่ใช้ก่อนหน้านี้ปุ๋ยแพงก็เลยทำให้สินค้าเกษตรแพงไปด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์ราคาปุ๋ยเคมีในตลาดโลกมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับเพราะฉะนั้นทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ไปย้ำกับผู้ผลิตเลยนะครับบอกว่าถ้าต้นทุนนำเข้าลดลงมาแล้ว
ใช่ อืม
ราคาจำหน่ายก็ต้องปรับลดตามลงไปด้วยนะครับขณะที่สต็อกปุ๋ยทั่วประเทศก็มีการเพิ่มขึ้น จึงขอให้เกษตรกรเนี่ยมั่นใจในเรื่องของปริมาณปุ๋ยว่ามีใช้เพียงพอกับความต้องการอย่างแน่นอนครับ โดยร้อยตรีจักรายอดมณีนะครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในท่านได้ลงพื้นที่ไปตรวจโรงงานปุ๋ยเคมีนะครับชื่อบริษัทก็คือ ICP Fertilizer นะในอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็พบว่ามีสต็อกปุ๋ยอยู่ในปริมาณมากนะครับทั้งแม่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่มีการบรรจุกระสอบแล้ว และก็วัตถุดิบสำหรับการผสมเป็นปุ๋ยสูตร รวมทั้งยังมีการนำเข้านะปุ๋ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับในช่วงฤดูการเพาะปลูกของเกษตรกร โดยปริมาณสต็อกปุ๋ยเคมีทั่วประเทศตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,270,000 ตัน เพิ่มขึ้นนะครับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว 22% จึงขอให้เกษตรกรมั่นใจนะครับว่าปุ๋ยจะไม่ขาดตลาด ขณะเดียวกันราคาก็ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยหากไปเปรียบเทียบกับช่วงกลางของปีที่แล้ว ปุ๋ยยูเรียนะครับสูตร 4600 ราคาเฉลี่ยภาคกลางนะครับลดลงมาแล้ว 36% และปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟตนะครับ 2100 ราคาเฉลี่ยภาคกลางลดลงมา 31% ครับ
ทางนี้ทางกรมการค้าภายในบอกว่าจะไปคุมเข้มนะครับกับผู้ผลิต เพราะว่าเมื่อต้นทุนนำเข้าปุ๋ยลดลงแล้วนะครับ ราคาจำหน่ายหรือว่าราคาขายของปุ๋ยเนี่ยมันก็ต้องควรที่จะลดลงตามไปด้วย
ครับ
ก็ห้ามฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาเด็ดขาด หากพี่น้องเกษตรกรบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยสามารถแจ้งเจ้าที่ได้เลยนะครับ ผ่านสายด่วน 1569 เนี่ยหรือไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศก็ได้นะครับ ก็จะมีเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบ และดำเนินการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาดครับ
นอกจากนี้ยังแนะนำให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันสั่งซื้อปุ๋ยตรงจากโรงงานนะครับเพื่อซื้อปุ๋ยได้ในราคาที่ถูกลง ตามแนวคิดการจับคู่ปุ๋ยซื้อตรงถูกเงินถูกใจ ซึ่งทางกรมการค้าภายในก็ได้ร่วมกันกับกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตร ช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับสถาบันนะครับหรือว่ากลุ่มเกษตรกร โดยมีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เข้ามาสนับสนุนสินเชื่อให้ด้วยครับ